ดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับกิจกรรมฟอฟันแข็งแรงนะคะลูกก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูนกนะคะ มีบทเพลงน่ารักน่ารักเพราะๆมาฝาก เด็กๆ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะลูก ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารและเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดเขาเป็นเงางาม แปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารและเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดเขาเป็นเงางาม แปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง เห็นไหมคะลูกบทเพลงของคุณนกเกี่ยวกับอะไรคะลูก การแปรงฟันใช่ไหมคะ การแปรงฟันให้ถูกวิธีก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนกนะคะ ก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับการแปรงฟันให้ถูกวิธี ขั้นตอนแรกในการแปรงฟันเด็กๆต้องทำไมคะลูก เตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูนกก็มีอุปกรณ์ในการแปรงฟันมาให้เด็กๆด้วยเด็กๆ ลองบอกคุณครูนกสิคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกคืออะไรคะลูก แปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันนี่ก็คือจะเป็นตัวหลักนะคะในการแปรงฟันใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรคะลูกบอกคุณครูนกสิคะ ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันเด็กๆ ของเด็กนะคะ อาจจะเป็นโคโดโมะก็ได้หรือว่าหนูเป็นพี่อ3อาจจะมีแบบแรงขึ้นมาอีกนิดก็คือคอเกตได้นะคะ หรือว่ายาสีฟันที่คุณพ่อคุณแม่เตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะนะคะ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือทำไมคะลูกจะเป็นอะไรคะลูกแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำใช้สำหรับทำไมลูกรองน้ำเพื่อที่เด็กๆจะได้มาบ้วนปากใช่ไหมคะนะคะ อุปกรณ์ของครูนกนะคะก็คือ แปรงสีฟัน และก็ยาสีฟัน แล้วก็อะไรคะลูกแก้วน้ำใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูนกก็มีฟันจำลองมานะคะ อันนี้คือแปรงสีฟันของคุณครูนก แล้วก็อันนี้ฟันจำลองของคุณครูใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆจะแปรงฟันเด็กๆต้องทำไมคะลูกบีบยาสีฟันคุณครูนกจะสาธิตการบีบยาสีฟันให้เด็กดูนิดนึงก่อนนะคะลูก นะคะ คุณครูขอสาธิตนิดนึงก่อนใช่ไหมคะ การบีบยาสีฟันนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บีบให้เด็กๆ เด็กๆสามารถบีบเอง เด็กๆก็บีบแค่ทำไมลูกเม็ดถั่วเขียวก็พอเนี่ยเล็กๆอย่างนี้ก็พอลูก เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูบีบเยอะหนูบ้วนปากไม่สะอาดมันทำไมลูกจะทำให้ทำไมยาสีฟันนะคะ อาจจะกัดช่องปากเราได้ เพราะฉะนั้นเราบีบแค่เม็ดถั่วเขียวเล็กๆน้อยๆพอนะคะลูก เมื่อเด็กๆบีบยาสีฟันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มสาธิตแล้วนะคะลูก สมมติว่าคุณครูนกบีบยาเรียบร้อยแล้วเด็กๆดูนะคะฟันของเราจะมีเด็กๆลองอ้าปากลองเปรียบเทียบนะคะลูกจะมีฟันบนแล้วก็ฟันล่างหรือว่าด้านบนด้านล่างนะคะเด็กๆดูนะคะ ฟันของคุณครูสวยไหมคะลูกสวยเวลาเราแปรงฟันนะคะลูกเด็กๆดูฟันบนทำไมลูกเราใช้วิธีการปัดลงปัดลงอย่างนี้นะคะค่อยๆปัดลูกเราอย่าแปรงแรงนะคะลูกถ้าหนูแปรงฟันแรงทำไมลูกเหงือกเราจะอักเสบได้นะคะเด็กๆค่อยๆปัดลงนะคะลูกปัดลงแล้วปุ๊บ เด็กๆปัดเฉพาะด้านบนหรือเปล่าคะไม่ใช่ไหมคะลูกหนูต้องปัดด้านล่างด้วยนะคะลูกค่อยๆปัดนะคะลูกที่คุณครูบอกอย่าปัดแรงนะคะลูกเพราะถ้าเกิดว่าหนูปัดแรงนะคะเหงือกหนูจะอักเสบได้นะคะหนูปัดฟันบนฟันล่างเสร็จแล้วเรายังมีฟันอะไรคะลูก ฟันที่ทำไมปัดด้านบนด้านนอกแล้วเราต้องปัดด้านในด้วยนะคะลูกเด็กๆค่อยๆดูนะคะคุณครูนกปัดด้านในนะคะลูกเพื่อที่ทำไมลูกให้เศษอาหารนะคะที่ติดในฟันนะคะออกมา อย่าลืมนะคะด้านบนเสร็จแล้วหนูก็ต้องทำด้านล่างเหมือนกันนะคะลูกเด็กๆค่อยๆปัดเลยนะคะลูกปัดเสร็จแล้วปุ๊บ ปัดด้านนอกด้านในเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะเรามีอะไรคะลูกฟันกรามที่ใช้ขบเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะสำคัญมากเลยหนูก็ต้องค่อยๆทำไมลูกค่อยๆแปรงนะคะเรามีสองด้านแล้วก็แปรงสองด้านนะคะลูกแปรงเลยอย่าแปรงแรงนะคะลูกเหงือกจะอักเสบจะเจ็บได้นะคะ แปรงด้านบนเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำไมคะลูก แปรงด้านล่างใช่ไหมลูกค่อยๆแปรง พอแปรงเสร็จแล้วเด็กๆจะเห็นว่า หนูแปรงเสร็จแล้วจะมีอะไรอยู่ในปากคะลูกสีขาวๆอ๋อยาสีฟันอาจจะเต็มปากหนูอยู่สีขาวหนูก็หยิบทำไมลูกหยิบแก้วน้ำนะคะมาทำไมลูกมากุ๊ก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 แล้วก็บ้วนทิ้งนะคะบ้วนทิ้งสังเกตนะคะลูกต้องทำไมลูก บ้วนทิ้งให้สะอาดคือเราจะมองสะอาดถ้าเกิดว่าเรามีกระจกเราก็ดูกระจกได้ว่าเราแปรงฟันสะอาดหรือยังก็คือว่าถ้าเรากุ๊กกุ๊กน้ำบ้วนปากสะอาดแล้วมันก็จะมีฟองนะคะติดอยู่ที่ ปากของเราติดอยู่ที่ฟันของเราใช่ไหมคะนั่นคือการแปรงฟันที่สะอาดและเด็กๆดูนะคะลูก เราแปรงฟันเสร็จแล้วบางทีคุณพ่อคุณแม่จะมีที่สำหรับทำไมลูกขูดลิ้นแปรงลิ้นเพราะทำไมบางทีเศษอาหารหรือยิ่งเด็กๆดื่มนมเข้าไปจะมีทำไมลูก นมนะคะติดอยู่ที่ลิ้นเราบางทีคุณพ่อคุณแม่นะคะจะมีที่ขูดลิ้นให้เรานะคะเราก็ต้องทำไมแปรงลิ้นหรือว่าขูดลิ้นนะคะลูกให้สะอาดด้วยเพื่อที่จะไม่มีกลิ่นปากนะคะลูกวันนี้นะคะคุณครูนกก็สาธิตการแปรงฟันแล้วเด็กๆลองมองฟันของคุณครูนกสิคะลูก สะอาดหรือยังคะสะอาดแล้วแล้วก็เรียบร้อยแล้วแต่เด็กๆสังเกตไหมคะ ฟันของคุณครูมีอยู่ซีกหนึ่งที่ทำไมลูก มันทำไมอะไรเด็กๆลองมองสิลูก มันหลอมันหักออกมาเพราะอะไรลูก เพราะว่าบางเด็กทำไมลูกเพราะบางทีหนูอะทานอาหารแล้วหนูไม่ค่อยแปรงฟันเลยต้องให้คุณพ่อคุณแม่คะยั้นคะยอไปแปรงฟันเลย พอเด็กๆไม่แปรงฟันทำไมลูกก็จะมีแมงกินฟันเด็กๆลองสังเกตนะคะเวลาอ้าปากมันจะมีจุดสีดำๆเล็กๆที่อยู่ในฟันเขาเรียกว่าแมงกินฟันพอสะสมสะสมเข้ามันก็ทำไมลูกจะทำให้เราปวดฟันแล้วเราก็ต้องไปถอนฟันฟันก็เลยจะหักแล้วก็จะหลออย่างเงี้ยสวยไหมคะลูก ไม่สวยเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำไมลูกหมั่นแปรงฟันให้ถูกวิธีแล้วก็ทำไมลูกแปรงฟันอย่างน้อยเมื่อกี้เนื้อเพลงบอกว่าแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะลูก2 ครั้งใช่ไหมคะก็คือตื่นเช้าเราแปรงฟัน พอกินอาหารหรือว่าตอนทำไมลูกกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก็คือว่าเด็กๆตื่นมาเราแปรงฟันปุ๊บกินอาหารทั้งวันปุ๊บก่อนนอนเราก็ต้องไมลูกแปรงฟันเพื่อทำไมฟันสะอาดขาวเป็นเงางามหรือเวลาตอนกลางวันใช่ไหมคะกลางวันหนูไปเที่ยวหรือมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนอาจจะเห็นว่าคุณครูก็จะให้เด็ก เด็กแปรงฟันก่อนนอนใช่ไหมคะก็คือตอนกลางวันแต่ถ้าเกิดว่าหนูไปทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่หนูไม่ได้พกแปรงสีฟันไปหนูสามารถ ทำไมลูกบ้วนปากได้เวลาเด็กๆทานอาหารเสร็จก็คือเอาน้ำบ้วนๆปากกุ๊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 กแล้วก็บ้วนทิ้งอันนั้นก็คือแปรงฟันสำหรับที่ว่าเราไปภารกิจที่ไม่ได้พกยาสีฟันแปรงสีฟันไปก็ช่วยในระดับหนึ่งที่ให้เด็กๆทำไมลูกมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงนะคะลูกวันนี้คุณครูนกก็ขอจบ การสาธิตการแปรงฟันที่ถูกวิธีให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมนะคะลูกหนูต้อง จำนะคะลูกว่าฟันบนปัดลงฟันล่างปัดขึ้นแล้วก็ต้องแปรงทั้งด้านนอกด้านในแล้วก็แปรงให้ถูกวิธีด้วยนะคะการแปรงฟันที่ถูกวิธีจะทำให้สุขภาพฟันแข็งแรงวันนี้คุณครูขอจบสาธิตการเท่านี้บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์ต่อไปนะคะลูกค่ะ